สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องตาตาชาแนลนะครับวันนี้ พาเขาครัว มาหาเห็นแนวกิน
ไปตอบมาถอดอีหยัง
แล้วก็เจนพูดชนพูด
ทำไมตอบมาถอดอีหยังล่ะแค่
ไอ้หมูแดดเดียวปะแต่แซ่บครับ
เสียบจะเสียบเลยเนาะ
สั่งได้นะครับทั้งเพจคุณแม่นิรุยนะครับ พอจักบาทได้ไหม
ตัวละร้อย
พอละ100 บาทเดี๋ยวปักหลานหนึ่งเด้
เดี๋ยวขึ้น
นี่ละฮอดอู้ยอ่อนซ่อน
บ่กล้ากินได้ยาก
อ่อนซ่อนกุ้งเมืองกุ้ง ตัวใหญ่ <laughs> ตำ
ตัวใหญ่มาก ตำ ตำกุ้ง
อ่อนซ่อนกุ้งกุ้งตัวใหญ่ใหญ่
ไม่ได้บ่กล้ากินฉันแบบดังเลยเบิ่ง
ไปเลือกอยู่ฝุ่นจนห่อแบบว่าป้าดป้าดป้าดแบบคือว่าตัวใหญ่แห้ง
จริงๆโตแบบเนี้ยเลยแหละแบบ professional ที่แรกฉันว่าตาก็จะเอาตัวใหญ่แท้นี่เราไม่ได้เป็นแสบมาสันตายละกูวะก็ในใจ ก็จะยำได้นะ วันนี้เราจะทำอะไรตาตาชาแนล
เราจะทำเมนูตำกุ้งสดแล้วก็ตำหอยแครงนะจ๊ะ
เอาห้องบ่เราใส่กันบ่
เราใส่กันได้ปะ
เราใส่กันบ่
มันก็จะลายไปเด้
บ่หลายดอกกุ้งประมาณ10 กว่าตัวเอง
อ๋อบ่
โดย
เออถ้าเราใส่กันเลย
เบิ่งทางนอกเพิ่นกำลังแพ็คของส่ง
เพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นเฮ็ดแจ่ว
แย่งไป ย่างไปให้มันได้หลายๆมือ
เพิ่นเฮ็ดแจ่วอยู่
เออมันบ่ได้ใส่แมส
อืม
เดี๋ยวเพิ่นสิดราม่า
งดดราม่านะ
นี่นะคะทุกคนค่ะเราก็มาแกะกุ้งนะคะตอนนี้
มานั่งเบิ่งเพิ่นแกะกุ้งนี่แหละดีแล้ว เดี๋ยวเขาจะพาไปเบิ่งอีก
มาเบิ่งตัวที่ตาตาเฮ็ดตอนตำ
ตอน ตำ ตอนทำ เราจะขออนุญาตเฮ็ดกุ้งซอยเพิ่นก่อนนะครับ
ตอนทำ
เอาก็จะบอกค่ะก็จะบอกเดี๋ยวสำหรับตอนนี้นะครับเราก็เฮ็ดกุ้งเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวตอนนี้เขาจะมาลวกหอยแครง ในหม้อละ
อันนี้คือกุ้งที่เราได้
เบิ่งกุ้ง
โตแบบนี้เนาะ
ตอนนี้ผ่าหลังแล้วก็แช่โซดาแล้วเรียบร้อย เราจะผ่าหลังแล้วก็แช่โซดาแล้วนะคะ เราจะมาต้มน้ำ
อันนี้เราจะต้มน้ำ
เอาก็ติดยากครับพี่น้อง โอ้ก็ปิดแก๊สวะเนี่ย โอ้ยปิดแก๊สไว้
มันต่างติดอย่างอยู่แล้วแม่ว่า นี่นะคะ เราจะลวก
ติดแล้ว
หอยแครงนะคะลวกแล้วก็นอกน้ำเย็นนี่เด้อนอกน้ำเย็น หอยแครงเราก็ได้มีกุ้งนะคะ กุ้งแบบ คือบอกใส่สองจุดปะ
ไม่เอาไม่ใช่ตู้เย็นไว้
เอาไปใส่นะนี่เดียว
กินข้าวบ่แม่
บอกแล้วสิแกงตัว
อ๋อไม่มองไว้ป่ะเนี่ย
ใช้ได้อยู่ แช่ไปสักก่อน
เป็นเล็กๆเนาะ
เพื่อความนุ่มกรอบนะคะ วันนี้เราจะตำเราเล อันนี้ก็แช่ไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว
อย่าเหีย
เซมาเบิ่งหอยแครง
เอาข้าวสอนแช่ไว้ปะ
โมเมนต์มันจะอันว่างเหมือนเพราะว่าช้อนมันจะตักอันนั้นไหมถ้าตักอันน้ำเกลือล่าง เนี่ยมันเป็นอันนั้นไหม
มัน
ลวก
มันเป็นเค็ม
ลวกลวกลวกแล้วก็นอกน้ำแข็ง ลวกแบบว่าน้ำเดือดๆน้ำฟดบกๆนี่นะคะเขาล้างหลายน้ำแล้วนะคะเพราะว่าเขาซื้อมาแบบว่า แต่ว่า
ล่างแบบหลายน้ำโลด
เพราะว่ามันยังมีขี้ดินอยู่เนาะขี้ดินขี้ดอน
เนียนโอ้ เกือบพอ10น้ำอ่ะ
อีหลี
เพราะว่าหอยแครงมันเป็นหอยที่มีขี้ดินลายโคลนลายเนียนเป็นหอยที่อยู่ในขี้ดิน
แม่ เราล้างโซดาแล้วก็ล้างน้ำเกลือ นะคะ
ถูกต้อง
โอเคเราก็สิมารอน้ำเดือดแล้วเราก็จะสิมาเอาหอยแครงลงหนีกันเลยนะคะ
อ๋อ
ลวกเรียบร้อยแล้วเราก็สิมานอกน้ำแข็งกัน
เอาซะน้ำเย็น
ไม่ทำคิดน้ำเย็นไหม น้ำเย็นแบบเบลเนาะ
แบบจิ๊บแบบเล็กๆกันนะ
ใช่แบบเล็กๆเล็กๆ นี่นะคะ อันนี้มือนี้มาเป็นมือกล้องให้น้องนะคะเพราะว่า นั่นละน้องบ่ค่อยรู้คลิปปานใดก็อย่าลืมติดตามน้องนะคะ
ใบรถคือแค่2 มือหนึ่ง
อย่าลืมติดตามกันนะคะแกะเบิ่งดูแกะให้พี่น้องเบิ่งดู
อาจจะลงทุกมือละ เดี๋ยวแป๊บนึงห้ามดราม่านะครับพอล้างมือแล้วนะครับ
ล้างมือแล้วนะคะเบิ่งล้างจนมือขาวกว่ามือขาวก็แขนล่ะ
เออ
นี่นะคะ
มันเย็นมาพ่อได้นี่เดี๋ยวลาไปน้ำแข็งก่อน
โอเค
ตอนนี้กำลังจะตำหงโอ้คือหมุนครับเถอะ
เดี๋ยวคนเบิ่งกับไล่จ้า
มันบลากำลังจะตำหงให้หัวหน้าฮัตตามาว่าคั่นนี่
ก็ตำหู
นี่ว่าตำหงแล้วแม่ตำ แบบว่าใส่เส้นนะเรา
ตำเรา เล่บุมบัม
หนามันนะ เราจะไปเบิ่งวิธีการตำส้มตำนะครับ
โดยเชฟตาต้านะเอาแล้วก็มีพริกค่ะพริกแห้งพริกแห้งกับ
พริกสด
พริกสดนะคะ อันนี้คือสตอนะคะกินแล้วปากเหม็นเหมือนน้องตาต้าเลยนะคะ
โอ้ย
ใส่ถั่วงอกไหมเอาใส่ถั่วงอกไหมใส่ถั่วไหม
เดี๋ยวถั่วจะใส่ทีหลังเราไม่ต้องตำให้มันแหลกเนาะมันจะไม่ได้ texture
มะเขือเทศมันมี3หัวนะต้าใส่ให้มันได้นะ3หรือ2มันนะคะเราก็ตำพริกแล้วนะคะเบอร์ โดยเชฟตาต้านะคะโว้ยตำสูงอะไรมันเผ็ดมันอันนั้นเขาจะตำแบบบแหลกหลายๆแหลกหน่อยๆนะคะมีพริกแห้งด้วย
มันฟ้ง
โอเคเขาสิเบิ่งวิธีการต่อไปกันเร็วๆ เอาสีออมนิดนึง นี่นะคะคืออุปกรณ์ ปลาร้า ตำถั่วผู้ชายตำถั่ว
โอ้ย
เป็นแต่เผ็ดคักเด้อจำว่าซั่น
จนว่าได้อันตาบักพริกออก
นี่นะคะ อ้ายมันสิมาเบิ่งว่า
มองมีอันนี้บ่ครับพี่ใช่ปะ อันนี้แล้วกันปวดช่วงไหนปวดช่วง
อุ้ย ล่าสุดแข็ง
เตี้ย นอนแข็งแล้ว
น้องแข็ง เอาหอยแข็งเด็
ขอแข้งตูดนี่
อันนี้เป็นหอยแครงนะคะ
อุ้ยยอมกุ้งเลยดิกุ้งแบบ
กุ้งแบบกุ้งยั่วมากทุกคนคะนี่ เดี๋ยวตัวก็มาสิเนี่ย นี่นะคะอันนี้คือกุ้งนะคะอุ้ยน้องแข็งอ่ะ กุ้งแบบเน้นๆ
ไม่อยากจะพูดแล้วว่าเผ็ดบ่เผ็ด
นี่นะคะบะเผ็ดกระใส่เลย นะคะ
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ ใส่มะเขือเทศลงไป มือในโคกกับแบบกระจิกลิก
แบบดีจีแบบเล็กเจง
แบบน่ารักน่ารัก
เล็กเจงน่ารักน่ารักเนาะ
ฟีลแบบโคกแบบน่ารักน่ารักอันน้ำตาลปี๊บนะคะ เฮาสิปรุงซะก่อนว่าตา
แม่ต้องปรุงก่อน
เราจะปรุงก่อน แล้วก็จะชิมก่อนมันจะอร่อยเหมือนหน้าคนอร่อยไหมเอา
คนทำ
ฮะ มันสิแซ่บคือหน้าเธอบ่
บ่
นี่เด้ออันนี้ก็เป็นพวกอัซเซอรี่นะคะเขาสิใส่บหลาย นี่นะคะ
โอ้โอ้
น้ำตาลปี๊บใส่ ใส่ เราจะใส่กับความต้องการของเจ้าของ ที่เราจะใส่ นี่
เดี๋ยว
ไปต้มกินหน้าน้ำตาลปี๊บ
ต้อง อ๋อก็จะว่าสั่น
ต้มกินกับข้าว
อย่าว่าเถอะบ่เคยกิน
แซ่บเด้
กินได้อยู่ติต้องกินกับข้าว
ได้จำกิน น้ำตาลอ้อยนี่นะคะ
แล้วก็ยอมมะเขือเทศสักหน่อย
ยองก่อนนะคะ
ยองก่อน
ตามด้วยทิพรสค่ะ
เอาก็เดี๋ยวที่ปรกันเถอะ
อร่อยมากอร่อยน้อยขึ้นอยู่กับ คนปรุงนะคะ เพราะมันสิช้ำซ้ำใดเราก็ต้องไปร่องกัน ต่อไปด้วยดามผงชูรสเบิ่งดีเด้อ
ผงฟุ้งฟิงเอาแบบเบาๆพ่อแบบ
ฟ งฟูอับบึม
แบบ เล็กๆพ่อ
ใส่หลายแสบหลายค่ะใส่หน่อยบ่แสบเลย แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลแดง
น้ำตาลทรายแดง
ทรายแดง บอกกับบ่เถือกใส่เกลือบ่
ไว้ มันนั้นแห้งย่ำแห้งหลงใส่เกลือ
ย่ำเพิ่นย่ำอันไหนกินจะมาใส่เกลือแบบ ชุดโตแล้วก็ตามด้วยมะนาวนะคะ มะนาวเราก็จะแบบว่ากระจิกลิกน่ารักน่ารักเหมือนกันนะคะ ต้องล้างสิก่อนดิ
แบบนั้น เลย เราจะล้างก่อนเพราะว่า
เพราะว่าเขาซื้อมาจากตลาด
เราจะใส่ทั้งเปียกมันจะเป็น
ใส่ทั้งเปียก
ความหอม
เราจะบีบไหมคะไม่ต้องบีบหรอ
ก็มีอันบีบบ้างอันไม่บีบไงลูกหนึ่งเราจะใส่แบบไม่บีบ
อ๋อลูกนึงใส่แบบไม่บีบ
มันจะหอมแบบหอมบักนาว
ลูกอีกลูกนึงก็บีบ
แต่ว่าอีกลูกหนึ่งถ้าจะบีบนะครับ
บีบเลยค่ะ บีบทุกสูง เลิศสมันแตน
แบบเลิศ
ดูในโคกแต่เครื่องกับเครื่องโคกล่ะ บีบเข้าไป เกี่ยว วันนี้ไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่าบ้านพักเรามีน้ำแล้ว สามารถเข้าห้องน้ำได้
เมน
แต่ว่าเขาก็มาอาศัยความเป็นอยู่นะคะในการทำคลิปครั้งนี้นะคะว่ามันสิรสมันแต่สำไรโอเคค่ะไปเบิ่งตอนสวยกันเลยนะคะ
โอ้หอนเอาเถอะ
ขอดูหน่อยต้าขอดูหน่อย
ผู้ใดสนใจ add ไลน์
เขาก็เปิดไฟ
โอ้ย
สั่งนะคะ @06LJSKU ใส่
มันคำ
at ข้างหน้าด้วยนะคะ
แบบสวยเลย
มันรัวนะ
ใครสั่ง add ไลน์ข้างล่างนี้เท่านั้นจ้า
เอาเกือบ
คุณแม่สวยทั้งสองเลย
เอาตำกุ้งมาให้ค่ะ
กระเทยตำกุ้ง
โอ้ก็จะแซ่บเนาะ
ตำกุ้ง เอามาใส่นี่มันจะคนจังเห็น
ตำกุ้งยั่วๆไอ้น้องน้องน้องตามาก็นั่น
ตำกุ้งค่ะน้องน้องต้าใครผู้ใดตำนี่
เอาอันน้องตาตำกุ้งมาให้กะเอาปลาดุกแลกกับอัน
ลาบ
<laughs> ที่หลัง
อันว่าเป็น
เอาอยู่แบบ
ยังกัน เอาไว้ก่อนนะครับว่าเขาถนัดนะ
ยี่ลาลีไปไหนสัว
จากก็ได้ว่าเป็นอย่างนี้
บ่ทันได้เห็นหน้ามาก
สำหรับคลิปนี้นะครับผู้ใดมากะกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ตาตาชาแนลด้วยนะครับ